โอ้แอนฟิวมานะครับแอนฟิวน้องมีเซนส์นะคะ
เดี๋ยวหนูเปลี่ยน
ไปนะครับ
หน่อย
ปิดเสียงแล้วบอก
ปิดเสียง
โอ
เอาทำไปใกล้
้ แอนฟิวมาเล่นบ้านยายนะคะแอนฟิวน้องมีเซนส์
อ้าวไหนพี่ตุ๊ดอ่ะพี่ตุ๊ด ตุ๊ดเหรอ
เข้า46นะคะ
แล้วพี่ตุ๊ดอยู่ไหน
จับได้จับถูกแล้วก็
นี่หนูไปหาพี่ตุ๊ดกันเด้อ
จะมีโชคกันนะคะท่านผู้ชมน้องแอนฟิวมากับคุณตานะคะ
เอามาดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
เออั
บน้องมีเซนนะคะ เข้า46นะคะถ้าเราจับถูกน้องให้
4
60451นะคะเข้า46 64เต็มๆนะคะก็มี FC จับถูกอยู่นะคะ46นะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงนะคะกับคุณตาคุณหลาน
ครับสวัสดีครับ ครับ
แอนฟิวนะคะมาที่บ้านของแอดมินนะคะเมื่อวานไม่ได้มานะคะ ก็เลยมาวันนี้นะคะหลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะคณลุงเนาะ
คุรับ ครับ
เข้า46
46
เต็มๆน้องแอนฟิวนะคะเขียนให้5ตัว60451
ครับ ครับ
แอดมินบอกว่าให้จับเอาเองนะคะถ้าใครจับถูกก็จะถูกจะได้
ลุงครับ
และคุณลุง
ลุงจับคู่ได้แต่มา
จับคู่ได้
ลงล่าง
มาลงล่าง
46
46ลงล่าง
ครับ
โอ
ลง้ล่างเสียดายมากลงล่าง
แต่มันออกบนนะลุงเนาะ
มันออกบน
มันออกบน446
ครับ
ลุงไม่ขึ้นบนด้วย
ไม่ขึ้นบนแต่เลขส่วนตัวของลุงก็ลุงฝันเห็นผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงสองคนน่าจะมาบน44แต่ลุง เอามาลงบนอีก
ขึ้นบน
ขึ้นบน
โอ้โห
เอา44ไปขึ้นบนเอา46มาลงล่างโอ้
เลยไม่ได้ตังค์
เอาเลขแอนฟิวลงล่างเอาเลขส่วนตัวลุงขึ้นบน
จ้ะอันนี้คือเลขส่วนตัวของลุงแต่ลุงไม่ได้พูดในคลิปนะคะ
เลขส่วนตัว ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือ
ก็เลยพลาดไปก็ไม่เป็นไรเราเล่นธรรมดาธรรมดา
จ้ะพลาดไป จ้ะแต่เลขของน้องเอ็นฟิวก็เข้านะคะ
ครับเข้าทุกงวดเลยแต่ว่า
ที่เขาเขียนให้ที่แขน
จับคู่
ค่ะ
จับคู่เอา
มี FC ถูกอยู่
ครับ
ค่ะ
บางคนก็จับคู่เก่งก็ได้นะเขา
จ้ะ มี FC โทรมาอยู่
ลุงก็จับเหมือนกันจับได้เหมือนกัน
ค่ะ แต่ลงล่างนะลุงเนาะโอ้เสียดายมากเลย
คุณยายเอ็นพิวก็ ซื้อ64ไม่กลับมาคืนไม่งั้นก็โดน
เนาะโอ้ไม่กลับมา
<laughs> มีแต่คนทั้งยายทั้งตานั่นแหละ
จับไม่ได้
จับได้64แต่แกไม่กลับมันออก446เนาะบน
จ้ะ
แต่ลุงจับได้46เป๊ะแต่มาลงล่าง
ลงล่างโอ้
เอา44เลขส่วนตัวลุงไปขึ้นบน
จ้ะโอ้ยเนาะ
<laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละการเล่น
จ้ะ มีผิด
ครับไม่ผิดไม่ถูกกันแหละให้มันถูกทุกงวดมันยาก
มีถูก <laughs> ค่ะ
ว่าเราไม่รู้เนาะเขาจับทางนู้น
จ้ะ
เขาจะจับได้ เด็กเราที่เราซื้อก็ถูกครับ
ค่ะ แอดมินก็ไม่ได้ตัด2ตัวเหมือนกันซื้อแต่604 ไม่ได้ตัดเล่นเหมือนกัน
ครับคอยดูงวดนี้เขาจะให้อะไรคอยดู
จ้ะคอยดูเนาะ
คอยติดตามเหลือหลายวันอยู่เนาะ10 กว่าวัน
จ้ะเหลือหลายวันอยู่เดี๋ยว
17-18 วัน
เขาเขียนให้อีกเนาะ
ครับคอยดู
ต้องรอที่เขาจะเขียนให้ นะคะ
แต่เขาก็เก่งของเขาเขาจับ
ทุกๆงวดเลย
เข้าทุกงวดเองแต่มันอยู่ระยะห่างกันนิดนึงเอง
แต่เรา จ้ะแต่เราจับไม่ถูกแค่นั้นเอง
ถ้ามัน ไม่มีศูนย์อยู่กลางนี่เราจับง่ายนะ
ใช่ค่ะ
6446นะแต่เราสามารถมาประเมินดูนะวิเคราะห์มาเอาคู่นี้
ค่ะ จ้ะ
มาขยับมาอย่างนี้นะ
จ้ะ
จับข้ามเอา
นึกว่าจะมีศูนย์มาไม่มานะลุงเนาะ
ไม่มาโอ้ยทำมาลุงโดน หนักโอ้ยเยอะ
เยอะเลยเนาะ ซื้อ6006
โอ้ยร้อยเลย
บ่
ครับ140 100เลยอ่ะเลขเอ็นฟิว
คิดว่าจะมาศูนย์เนาะ
ครับ
หนูก็ชอบนะ06เนี่ยแต่คิดว่ามันจะมาเบิ้ลเพราะว่ามันมาเบิ้ลแล้วไง
ครับ
66เนี่ย
นั่นแหละ
พองวดเนี่ยมันมาเบิ้ลอีก 44
มาเบิ้ลสองครั้งอ่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
ใช่
446กับ44ล่าง
คือที่จริงร่างมันไม่น่าจะมาเบิ้ลอีกเนาะเพราะว่ามันเพิ่งงวดนี้แหละงวดนี้เดือนตุลานี่แหละมันมาเบิ้ลสองครั้งติดกันน่ะ
จ้ะ จ้ะ
งวดก่อนๆเบิ้ลมาครั้งหนึ่งหาย
ไม่มี ใช่ค่ะ
แต่ต่อไป ลุงตา จะตามเลขเอ็นพิวเลขเก่าอยู่นี่นะ
เลขตัวนี้เลย
เลขตัวนี้เลย
ไอ้ 60
ลุงจะตามล่างเลย
ไอ้ 60451นะ
ครับ ครับ
อ๋อ
ลุงจะตามต่อลุงไม่ทิ้งอ่ะ
ยังตามต่อ เหมือน เหมือน 6
เหมือนงวดที่668 อ่ะ
เหมือน 66เนาะ
น้องซื้อตามมันผ่านไปหนึ่งงวดไม่ออกผ่านงวดที่สองออก
ใช่ ค่ะ
ก็เจอ
จ้ะ
โดน
ตามเลขน้องแอนฟิลแล้วก็กับความฝันด้วยแล้วก็
ครับ
ที่เก็บได้แบงค์ด้วย
ครับ
มันเข้ากันก็เลยเอามาซื้อ
ลอง FC ทุกท่านลองวิเคราะห์ดู เลขเอ็นฟิวนี่แต่ตาคุณตาจะตามนะง
ค่ะ
วดนี้นะ60 กับ40ตาไม่ทิ้งอ่ะสองประตูนี้แหละเท่านั้นแหละ
จ้ะ ค่ะ แล้ว เลขที่น้องฝันน่ะมันไปออกลาวหรือฮานอยนี่แหละ
ครับ
3ตัวเลย
ครับดูว่า
แอนฟิลเขียนให้602ใช่ไหม
นั่น
มันออกอะไรเนาะ6
ออกลาว
602หรืออะไรประมาณนี้แหละภายในนี้แหละ
ครับ
มันออกหมดเลยลาวหรือฮานอยแหละมี FC เม้นมาอยู่
ครับ
เพราะว่าแอดมินก็เล่นฮานอยลาวไม่เป็นนะคะเล่นเป็นแต่หวยไทย
ครับ
นะคะก็คือออกเลขความฝันของแอนฟิล
ครับ
นะคะเขาไม่เคยฝันนะลุงเนาะ
ไม่เคยฝันเพิ่งฝันมานั่นแหละ
นั่นแหละพาไปทำบุญ พาไปทำบุญเสร็จเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านมานอนที่บ้านของแอดมินในเปลนี่แหละ แล้วก็ถามว่าฝันดีไหมแอนฟิลก็ถามธรรมดาเฉย
ฝันเห็นแต่เลขเขา
ๆเขาบอกว่าฝันเห็นแต่เลขอ่ะเขาก็เลยมาเขียนให้อ่ะ อันนี้ก็คือความฝันของน้องเนาะ
คือ อย่างนี้นะครับ ความวิเคราะห์ของลุงนี่คือที่เขาฟันให้เห็นเลขเยอะๆนี่เขาเขียนให้นี่602หรือ902ก็ได้กับหัวกลับหางนี่
จ้ะ
ไม่แน่มันจะออกงวดนี้
เนาะ
ครับแต่เราจะทิ้งถ้าบางคนเขานี่นะจะทิ้ง
จ้ะแล้วที่เขาจับลอตเตอรี่ให้พี่คนนั้นก็
ผิดแต้มเดียว
60
960มันออก 970
แล้ว ลุงก็ 906
9
แล้วก็ฝันเขามาเขียนให้กะ60อีก
ครับ
เนี่ยคือเหมือนเขาย้ำอะเนาะ
ครับมันเขาย้ำเลย
เหมือนเขาย้ำอะเลขเดียวกันหมดเลย
ครับ
แต่มันไม่ออกอะมันมาออก44มันมาออกเบิ้ลอะเนาะลุง
เบิ้ลครับทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
คือเราก็ มันไม่โทษเนาะเพราะว่า
จ้ะ
การเล่นมันอย่างนี้แหละเขาจับทางโน้นเราซื้อทางนี้
ใช่ค่ะ
เราฟันทางนี้
แต่น้องเขียนให้มันก็เข้า
แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง
<chuckles> เพียงแต่ว่าเราจับไม่ถูกไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ จับไม่ถูก แต่
นะคะ
ลุงจับได้อะ จับได้อะเลขเอ็นฟิว
แต่ว่ามาลงล่าง
ครับแต่มันมาลงล่างอย่างเดียวไม่ได้คูณอีกเพราะว่าเงินเราเล่นน้อยๆนะเราเล่น30
จ้ะ
20
เงินเราน้อยเนาะ
ครับ
ทุนน้อย
อันไหนที่เราเน้นๆก็ เราจะเล่นเยอะหน่อยอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
คือมันไม่ออกก็ช่างมันเราก็พยายามตามอีก
จ้ะ
ตามดูอีกไม่ทิ้งอ่ะ
จ้ะ
งวดที่สองนี่เลยโดนแอนฟิวอ่ะ
อื <chuckles>
ไปดูเรื่องงวดที่สองนี่แหละ
จับให้ถูกจับให้ได้เนาะลุงเนาะ
จับได้จับได้งวดนี้ลุงวิเคราะห์ดูแล้วมันต้องมาแน่เพราะว่ามันผ่านไม่ออกหนึ่งงวดเท่านั้นเองไปดูศูนย์มาแน่นอนเลย
จ้ะ ก็ไม่เป็นไรลุงก็ยังจับได้อยู่เนาะ 202งวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ครับ คอยดูลุง
งวดนี้ จับได้อยู่แต่ว่าไม่ขึ้นบนน่ะ
ไม่ขึ้นบนลงล่าง
จ้ะ มันออกบนน่ะเนาะลงล่าง
46เอามาลงล่างเอา44เลขส่วนตัวไปขึ้นบนมันก็พลาด
โอ้ จ้ะมันก็เลยพลาดนะคะ
มันไม่น่าจะออกซ้ำน่ะเนาะ
แล้วคุณยายเขาก็
64มาได้กลับ
64 ไม่ได้กลับอีกอ่ะ เออนะคะท่านผู้ชมนะคะ
คน มีเงินเล็กๆน้อยๆนะคือเรายิ่งกลับยิ่งไปมากับมันก็หมดเยอะ
จ้ะ มันหมดเยอะ
หมดเยอะกันเนี่ย
จ้ะ
เราหากินรายวันนะเราไม่ใช่มีเงิน
ไม่ใช่คนมีเงินจ้ะเล่น
เยอะ ไม่ใช่เงินมีเงินมีตังค์
จ้ะ
ครับแค่นี้แหละเนาะ
จากคนบางครั้ง FC ก็บอกว่าถูกทุกงวดรวยไปแล้วคือไม่รวยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า
ไม่รวยหรอก
เราไม่ได้เล่นเยอะนะคะ 10-20 บาทไม่รวยนะคะ
เราเล่นนะ ครับ
แอดมินบอกเลยว่าไม่รวยก็แค่พอได้ใช้ แค่พอได้ไปทำบุญแค่ซื้อกินเนาะลุงเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พาเวลาถูกมาก็พาน้องไปทำบุญ
ไปทำบุญ
พาหลานไปทำบุญนะคะ
ครับ
พาแอนฟิลนี่แหละค่ะไปทำบุญเสริมบารมีเนาะเพราะว่าน้องมีเซนส์นะคะ
ครับ
น้องมีเซนส์แล้วก็ให้แนวทางให้เลขถูก เราก็ต้องพาไปทำบุญแล้วก็ เพื่อที่จะให้ บารมีน้องเพิ่มขึ้นนะลุง
ครับมีโชคลาภต่อขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้
จ้ะประมาณนี้นะคะมีโชคมีลาภ ค่ะก็ถือว่าน้องเก่งแล้วก็แม่นนะคะที่ได้ให้
ครับ
FC นะคะลงไปทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะคะ สามารถที่จะให้ถูกมา ทุกงวดเลยนะคะ
ครับ
ทุกงวดก็ว่าได้นะคะผิดน้อยมากนะคะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องจับเอาเพราะว่าน้องเขียนให้4ตัว5ตัว6ตัวถ้า4ตัวนี่จับง่ายหน่อยนะลุงเนาะ
ครับสี่ตัวจับง่ายแต่ถ้าห้าตัวเรางงอ่ะ
ค่ะถ้า ค่ะ5 ตัว 6ตัวเนี่ยก็ต้อง
คือมันเยอะ ครับ
คือถ้าจับแล้วมันจะเยอะ
ครับ
นะคะ FC ก็จะตามไม่ได้นะคะ
ครับ
แล้วก็บางคนบางท่านก็ทุนน้อยตามไม่ไหว
ครับ
ค่ะอันนี้แอดมินเข้าใจอยู่นะคะ
มันไม่พอ ครับ
แต่ว่าน้องให้เข้ามาตลอดอยู่นะคะ
ก็เราก็พยายามติดตามดูนะบางที
จ้ะติดตามดู
งวดต่อไปมันอาจจะถูกเป๊ะๆก็ได้
ค่ะ
นานๆครั้งหนึ่งอย่างนี้เนาะ
ค่ะก็ต้องให้ท่านผู้ชม FC ที่รับชมแล้วก็สังเกตดูเนาะ
สังเกตดู
สังเกตดูคลิปน้องตามแล้วก็จับให้ได้จับให้ถูก นะคะ จับถูกก็ถือว่าเรามีดวง
ครับ
มีบุญเนาะค่ะเนาะ
ครับ เด็กเขาเขียนเลขมากเลขน้อยก็ไม่
ก็ตามภาษาเขา
ตามภาษาเขาเราไปบังคับเขาให้เขียนแค่นี้ไม่ได้
จ้ะ
ครับ
ตามเซนส์เขานี่แหละ
เราก็แค่มาวิเคราะห์ดูจับคู่เอาเท่านั้นแหละ
อย่างแอดมินกับคุณลุง ก็ไม่อยากได้เยอะเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าน้องน่ะคือน้องเขาเขียนให้ประมาณนี้
เขาเขียนเยอะ
เราก็ต้องจับคู่เอา
นี่เขาเขียนว่านั่นเขียน602นะถ้ามันประมาณ3ตัวนี่เนาะ
จ้ะ
มันจับง่าย
ใช่
เราแค่กลับไปกลับมาเท่านั้นเอง
ค่ะ แต่ถ้า3ตัวเลขฝันเนาะ
จับง่ายคือเลข4ประตูนี่4เลขหนึ่งจับง่ายเหมือนกัน
จ้ะแล้ว729นี่มันก็ไปออกลาวนอยหรืออะไรประมาณนี้แหละ
ครับ
ที่เขาเขียนให้น่ะ
ครับ
จ้ะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามน้องมีเซนส์นะคะอีก
ครับ
นะคะรอที่น้องจะเขียนให้
งวดต่อไป
ค่ะงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะน้องเขียนให้เมื่อไหร่แอดมินจะ
1พฤศจิกา ติดตาม
นะคะติดตามแล้วก็เอาลงให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมทางYouTube
ครับ
มณี channel แล้วก็ทางเพจมณี channel นะคะค่ะวันนี้ก็คือถือว่าคุยหลังหวยออกก็แล้วกันเพราะว่าเมื่อวานลุงไม่ได้มาเนาะ
ครับไม่ได้มา
ค่ะก็เลยลุงมาวันนี้นะคะ วันนี้มาก็เหนื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
หลานก็อยากมานะคะวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากๆแล้วก็หลานมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับครับทุกท่านครับ
ค่ะรอติดตามเด้อในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะรอติดตาม
ครับ
เขียนให้เมื่อไหร่แอดมินลงให้ทันทีนะคะค่ะแอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมFC มากๆนะคะที่ ติดตามทาง YouTube แล้วก็มี Channel
ฟิว ฟิวฟิวมองยายก่อน
สวัสดีครับก่อน
เขียวสวัสดีครับก่อนนะ
สวัสดี ท่านผู้ชมก่อน
เอาสวัสดีก่อนเร็วเร็ว
ลาท่านผู้ชมก่อน
เอาสวัสดีสวัสดีก่อนเร็วเดี๋ยวจะหยุดแล้ว
สวัสดีครับก่อน
ฟิวเร็วสวัสดีก่อน
ติดโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชมอมนิ้วด้วยนะคะ
ฟิว ฟิว
ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ